อยู่ที่ โรงลิเกแล้วนะครับ
แม่เขามาไล่หาใจอ่อนล้า เห็นที่ ต้องลา ไม่หล่น เหมือนถูกสนัด ตัด ร้อน หัวอกเล่าร้อนอ่อนล้า น้ำตาต้องหลั่ง นั่งหมดแรง ยังไม่ได้ รวมแรง รักเรา ผมโชคร้ายพาให้ปวดร้าวเป็นเหตุเพราะเรา ชลา รักมารารัก ดับโลก เห็นที่พี่ต้องโบกมือลาง